กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องการประกาศวิวาห์สายฟ้าแลบของพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศกับแฟนสาวนอกวงการที่เปิดตัวไปไม่นานท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาดู7สาวๆที่เป็นข่าวกับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กว่าจะเจอคนที่ใช่กันครับจะมีใครกันบ้างนั้นตามมาดูกันเลยครับ เริ่มต้นที่นางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรซึ่งสาวแพนเค้กนั้นเคยแสดงคู่กับหนุ่มเวียร์และพบรักกันในกองละครเรื่องพลิกดินสู่ดาวในปี 2549 จากนั้นทั้งคู่ก็คบหากันมาเป็นเวลากว่า 5 ปีก่อนจะเลิกรากันไป โดยมีข่าวว่าแม่ของฝ่ายหญิงไม่ปลื้มหนุ่มเวียร์เท่าไหร่นั่นเอง ตามมาที่นางเอกคู่ขวัญอย่างนางเอกสาวมิน พีชญาที่ร่วมแสดงละครกับหนุ่มเวียร์หลายเรื่องด้วยกันโดยเคมีของทั้งคู่เข้ากันเป็นอย่างมากจนหลายคนอินอยากจะให้รักกันนอกจอ โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทั้งสองคนกิ๊กกักกันอยู่แต่ทั้งคู่ก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าเป็นเพียงพี่น้องที่สนิทสนมกันเท่านั้นไม่ได้มีอะไร ต่อมาที่นางร้ายหน้าสวยกีฟ อรลีฬห์ ที่มีข่าวลือหนักมากว่าสนิทสนมกับหนุ่มเวียร์และเคยขึ้นคอนโดกันแต่ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าทั้งสองคนกิ๊กกักกัน จนในที่สุดข่าวก็เงียบไป มาต่อด้วยนางเอกสาวเบลล่า ราณีแฟนสาวของหนุ่มเวียร์ที่คบหาดูใจกันมานานซึ่งสาวเบลล่ากับหนุ่มเวียร์นั้นก่อนหน้านี้ไม่เคยมีโมเมนต์หวานๆออกสื่อเท่าไหร่นักส่วนใหญ่เป็นรูปแอบถ่ายจากคนที่เจอเท่านั้น จากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มรับงานคู่กันและมีโหมดหวานให้กันมากขึ้นจนหลายคนลุ้นให้ทั้งคู่มีข่าวดีกันบ่อยครั้งแต่ก็ยังไม่มีข่าวดีกันออกมาสักที จนล่าสุดก็มีข่าวรักร้าวและทั้งคู่ก็ออกมายอมรับว่าเลิกรากันและเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมีความห่วงใยกันเสมอนั่นเอง มาต่อกันที่นางเอกสาวชิงชิง คริษฐานางเอกสาวที่เคยตกเป็นกระแสข่าวดราม่าใหญ่ว่าพยายามเข้าไปเป็นมือที่3ระหว่างหนุ่มเวียร์และสาวเบลล่าโดยสาวชิงชิงได้โพสต์และแท็กถึงพระเอกหนุ่มคนนี้อยู่บ่อยๆชอบลงรูปสถานที่ที่หนุ่มเวียร์ไปจนโดนถล่มหนักมากจนถึงขั้นหนุ่มเวียร์ต้องออกมาแก้ข่าวกันรัวๆซึ่งกรณีของสาวชิงชิงนี้ทำเอาคนรักเวียร์เบลล่าในตอนนั้นออกโรงขุดหลักฐานและเสริมความร้อนแรงของข่าวด้วยการถล่มยับสาวชิงชิงกับคนใกล้ตัวอย่างหนักอีกด้วย มาต่อที่สาวพีค ภัทรศยาคือสาวที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันอักษรย่อกับหนุ่มเวียร์ว่าทั้งคู่แอบมีสัมพันธ์กันอย่างสนิทสนมแต่ทั้งคู่ก็ออกมาแก้ข่าวว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดไม่ได้มีการสานสัมพันธ์ใดๆด้วยกัน มาต่อกับสาวคนล่าสุด สาวนอกวงการ สาววิกกี้ แอร์โฮสเตสสาวที่สามารถคว้าใจหนุ่มเวียร์ โดยสาวคนนี้ถูกสนใจหนักมาก จากตอนที่แม่ของหนุ่มเวียร์ออกมาลงรูปพร้อมหน้าครอบครัวจนหลายคนลือว่าเป็นแฟนของหนุ่มเวียร์ และลือหนักมากว่าเตรียมแต่งงานกันแล้ว จนในที่สุดในวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา หนุ่มเวียร์ก็ได้ออกมายอมรับว่ามี plan แต่งงานกันจริง และรักนี้กับสาววิกกี้นั้น perfect มากๆ โดยจะแต่งงานกันง่ายๆที่กรุงเทพในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นั่นเอง ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ